การแบ่งเขตการปกครองอำเภอพรานกระต่าย
อำเภอพรานกระต่ายมีเอกลักษณ์สำคัญ คือภาษาถิ่นที่มีลักษณะพิเศษ สืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดังคำขวัญของอำเภอพรานกระต่าย เอกลักษณ์ภาษาถิ่นหินอ่อนเมืองพราน ตำนานถ้ำกระต่ายทอง เห็ดโคนดองรสดี
ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอพรานกระต่าย อยู่ทางทิศเหนือสุดของจังหวัด ติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้
ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก และอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย
ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย และอำเภอลานกระบือ ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอไทรงาม และอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอโกสัมพีนคร และอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ข้อมูลการปกครอง
อำเภอพรานกระต่ายแบ่งการปกครองออกเป็น 10 ตำบลประกอบด้วย ตำบลพรานกระต่าย หนองหัววัว ท่าไม้ วังควง วังตะแบก เขาคีริส คุยบ้านโอง คลองพิไกร ถ้ำกระต่ายทอง ห้วยยั้ง มี 116 หมู่บ้าน
ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ
อาชีพหลัก ได้แก่ ทำการเกษตร ค้าขาย รับจ้าง อาชีพเสริม ได้แก่ หัตถกรรมแกะสลักไม้ หินอ่อน ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว พืชไร่ เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ถั่วเขียว ถั่วลิสง ถั่วเหลือง งาดำ แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยบง ตำบลหนองหัววัว คลองมะดัน อ่างเก็บน้ำวังน้ำแดง คลองแม่ระกา อ่างเก็บน้ำเขายอดเหล็ก หนองจระเข้ คลองส่งน้ำท่อทองแดง ตามโครงการพระราชดำริ แผนที่จังหวัดกำแพงเพชร แบ่งออกเป็น 11 อำเภอ